ครับพี่น้องครับ วันขณะนี้ก็ขับรถมาตามถนนเส้นทาง บ้าน โนนสวนปอ นะครับโนนสวนปอ มาดูโคกหนองนาของโครงการนี้นะครับของพระราชินี นะครับกำลังติดเข้าไปครับพี่น้อง ระยะทางจากบึงโขงหลงมากก็ประมาณสัก สิบห้าโลนี่นะครับสิบห้าโลมันจะมาถึง นะครับ ถึงโคกหนองนา ศูนย์ฟาร์มตัวอย่าง ของสมเด็จพระนางเจ้า ราชินีนาถหรือพระพันปีหลวงนะครับรัชกาลที่เก้าครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศข้างในศูนย์ก่อน เอาฟาร์มตัวอย่างก่อนนะครับเด้อ ฟาร์มตัวอย่างก่อนเดี๋ยวสิไปเบิ่งอันตรงว่าโคกหนองนาทับถนนพุ่นครับ ตอนนี้เบิ่งทางนี้ก่อนนะพ่อเนาะ โคกหนองนาโมเดล นะครับโอ้จากโคกหนองนาก็จะเป็นคันนาทองคำนะครับเนาะ มีคลองเลี้ยงปลาการปลูกปลาหาระดับ กลางเอ้ยต่ำ กลางสูงเนาะ ปลาสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเห็นบอกในหลวงคนว่า รักกัดกันธรรมชาติโอ้ คัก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  เอาเบิ่งกันฟาร์มตัวอย่างยังก็เอิ้นนะ
ตามตัวอย่างห้วยหินลาด
ศูนย์ฟาร์มตัว ศูนย์ฟาร์มตัวอย่างห้วยหินลาดโครงการของ
ราชนี
พระราชินีเนาะ
ค่ะ
พระราชินีรัชกาลที่เก้าเนาะ
ค่ะ
โอ้ สุดยอดเลยตอนนั้นเป็นโล่งมันบ่ครับนั่นโล่งโล่งเห็ดบ่ครับ
ค่ะแมนค่ะ
นี่เห็ดบ่ได้หั่น
เก็บมือเจ้านี่
งามขนาดมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าสิบ สิบคอกครับพี่น้องครับสิบคอกเลยโลกพอเก็ต ศูนย์ฟาร์มตัวอย่าง ฟาร์มตัวอย่างมันห้วยหินลาด อันนี้เบิดแล้ว ฟาร์มตัวอย่างห้วยหินลาดครับพี่น้องครับ เห็ดขอนดำ เห็ดขอนดำ เก็บมือเศร้านี่มั้งคุณว่า ผมม่วงไม้ไผ่นะครับเนาะ มาถึงผมม่วงไม้ไผ่ทางเขา ศูนย์นะครับ ทางเขาศูนย์ โคกหนองนา
ยกไปทางซ้ายผมก็ยังงาม
ครับครับโอ้
เลขเก้าโห
ศูนย์ฝึกอาชีพโอ้ศูนย์ศิลปาชีพ ศูนย์ศิลปาชีพนะครับเนาะของพระราชินีล่อเก่า
จ้า
หรือก็สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับเนาะ
จ้า
เฮ็ดไว้นะครับโอ้งามครับ มีเบิร์ดครับอยู่นี่
เออพี่เบิร์ด
มีเบิร์ดมีคา มีตะไคร่มีดูแนวแล้วก็ไป ประกอบไปด้วยไฮหน้า สวนผสมอีกครับ โอ้ครับครับ
หน้าสวนผสมปูป่าหน้าเหนียวกบใกล้หมู
ปูปลาหน้าน้ำคือเบิร์ดครับอยู่นี่
มีมดมีด่าง
ดูนะ ศูนย์ฝึกอาชีพ ศูนย์ศิลปาชีพ ของสมเด็จพระราชินีรัชกาลที่เก้า ก็ได้ ตอนหนึ่ง ถ้าเขาอยู่ก็ได้จะเขา ไม่จะไปถึงกัน กว้างตัวนี้เนาะ ก็ได้ ได้เลย ครับโอ้นี่ครับ สวยมากสวยมาก เลี้ยงหมู เลี้ยงหมูเลี้ยงกบเลี้ยงพี่น้องข้างยางต้ม ข้างยางต้มคน ต้นน้ำอยู่นี่เบิดครับเรื่องอยู่นี่เลย แต่ก่อนเป็นศูนย์ศิลปาชีพเนาะสมเด็จ พระราชินีการที่เก่า วันนี้เพิ่นก็เปลี่ยนมาเป็นฟาร์มตัวอย่างเนาะครับเนาะ
ครับแยกมาจาก
เออเป็นฟาร์มตัวอย่าง
โคกหนองนา
คุณเจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังหดน้ำร้านห้อยล่ะเห็นมันจะเริ่มเติบโต ถึงมาก็ภูมิใจว่าเออ
เจ้า
ปลูกฝังไว้เพิ่นเอาโค้งเพิ่นป้าดอก
มาเฮ็ดอยู่นี่แหละ
งามครับเลย
ไปเฮ็ดของเจ้าของพร้อม
บ่เคยเข้ามา